แต่คือสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยมีเลยคือผลงานของตัวเองทุกคนนะคะขึ้นมหาลัยเสร็จแล้วก็มีกลับมาทำงานศิลปะขายด้วยว่า Baby Doggy ก็คือออกแบบน้องหมาน้องแมวให้ลูกค้านะคะดีไซน์กราฟิกนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นภาพทำเป็น scarf ให้ลูกค้า ซึ่งตอนนั้นก็คือมีลูกค้าเยอะมากโคตรคิดถึงงาน art เราเติบโตมากับงาน artwork อะ
I need you, baby.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับ Pimnaranice gallery EP สอง อี พี นี้นะคะในก็เป็น อี พี ที่มาพูดถึงภาพภาพหนึ่งนะคะ เป็นภาพผลงานชิ้นแรกของตัวเองหลังจากที่ไม่ได้ทำงานศิลปะเลยตั้งแต่ตอนเด็กนะคะขึ้นมหาลัยเสร็จแล้วเราก็เรียนหนังสืออย่างเดียวเลย ก็มีกลับมาทำงานศิลปะขายด้วยนะคะ คือจะเป็นผ้าพันคอนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Baby Doggy ทุกคน ตอนนั้นก็คือขายดีมากขายผ้าพันคอเป็นงาน artwork ที่ผสมผสานกับ digital art นะคะทำทั้งทั้งในการวาดภาพนะคะ แล้วก็คือออกแบบน้องหมาน้องแมวให้กับแบบลูกค้านะคะ แล้วก็เอามาดีไซน์กราฟิกนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นภาพ printing นะคะทำเป็น scarf ให้ลูกค้า ซึ่งตอนนั้นก็คือมีลูกค้าเยอะมาก ก็คือยังยังทำงาน artwork อยู่ แต่ประเด็นคือเราก็ไม่เคยมีงาน artwork ของตัวเองเลย เพราะว่าตอนเด็กในขอเท้าความก่อนนะคะว่าตอนเด็กเนี่ยคือเป็นเด็กประกวดวาดรูปของโรงเรียนนะ ก็มีแข่งวาดรูประดับอำเภอระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็ไปถึงระดับประเทศเลยนะคะ ก็มีผลงานการวาดรูปเยอะ แต่คือสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยมีเลยคือผลงานของตัวเองทุกคนงงไหมเพราะว่าผลงานทุกชิ้นที่ทำเนี่ยก็คือวาดเสร็จส่งประกวดวาดเสร็จส่งประกวด พอประกวดเสร็จแล้วพอได้รางวัลเขาก็เก็บผลงานเราไปใช่ไหมคะซึ่งจะทำให้ Pimnaranice ไม่เคยมีรูปตัวเองเลย
เคยมีรูปตัวเองเลย
พอหลังจากที่เราแบบเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็โฟกัสการทำงานเพราะคิดว่าเป็นศิลปินมันไส้แห้งทุกคน เมื่อก่อนคือแบบว่างาน art มันไม่ได้บูมแล้วก็ไม่มีโซเชียลเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะเราก็ทำงาน art แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะรวยเมื่อไหร่แล้วคือเราก็ดูแลครอบครัวด้วยแล้วก็เป็นเสาหลักครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องมองหา solution อื่นก็คือการทำอาชีพค้าขายที่เรารู้แม่ค้ามาก่อนก็เลยเริ่มทำแบรนด์เครื่องสำอางเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอเราทำแบรนด์ผ่านไปสักพักหนึ่งเราโคตรคิดถึงงาน art เลยเรารู้สึกแบบเราเติบโตมากับงาน artwork อะเออแล้วพอคิดถึงเราก็เลยมีโอกาสได้กลับมาวาดรูปในช่วงโควิด เป็นจุดสตาร์ทของการเริ่มกลับมาทำ Pimnaranice gallery นะ แต่ว่าคือมันกินเวลายาวนานมากคือตัวเองคิดดูสิว่าตั้งแต่โควิดอะกี่เดือนกี่ปี
Oh my god.
แรกที่ไนวาดประมาณ สี่ห้า ปีไหมทุกคนเออพอช่วงโควิดอะที่ไนเริ่มวาดรูปแบบเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบคือช่วงไนชอบยูนิคอร์นไนมีตุ๊กตายูนิคอร์นเยอะมากชอบรูปมันยูนิคอร์นแล้วคือม้ามันก็สัญลักษณ์ที่ความสง่างามความกล้าหาญก็เลยเริ่มวาดลายเส้นของตัวเองที่ออกแบบโดยที่เราอ่ะโอเคเราลองวาดยูนิคอร์นดู ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เดี๋ยวไนเอารูปมาให้ดูทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะทุกคนก็คือจะเป็นรูปนี้เลยเลยนะคะ Unicorn No หนึ่งทุกคนเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเอาคลิปให้ดูนะรูป Unicorn No หนึ่งให้เป็น เป็นภาพ masterpiece อีกภาพเลยนะคะ
Oh my god.
เพราะว่าวาดขึ้นด้วยด้วยตอนนั้นไม่มีอะไรทำทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเราแบบอยากกลับมาวาดรูปมันก็เริ่ม challenge ตัวเอง จะบอกว่ามือมันแข็งมากทุกคน ภาพนี้มันจะเป็นภาพที่ใครได้ไปเนี่ยคิดว่าจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยด้วยกับบ้านคนคนนั้นนะเพราะว่าม้า Unicorn ก็คือเป็นม้าแบบเทพนิยายนะคะ ที่สื่อถึงความสง่างาม ความบริสุทธิ์ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็น Unicorn No หนึ่ง วาดเป็นลายเส้น noodle นะคะ ก็ให้อารมณ์ feeling คือได้ใส่อารมณ์ feeling ความสง่างามลงไปทุกคน คือ masterpiece ชิ้นแรกนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้วาดรูปอีกเลย คอนเทนต์ครั้งแรกที่เราทำพอเราลงคอนเทนต์ไปใช่ไหมคะเฮ้ยคนชอบเราใส่เพลง Flashlight ลงไปอ่ะ เดี๋ยวเราเอาคลิปให้ดูมาดู reaction คลิปกันดี
I'm not afraid when the rain won't stop, 'cause you light the way, you light the way, you light the way.
กว่าคือตอนนั้นก็คือคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ ก็คิดว่า เอ้ย เพลงนี้มันเหมาะกับม้า Unicorn ด้วย มันแสดงถึงความสง่างามใช่ปะแล้วเพลง Flashlight แล้วคือทีนี้เรามีโคมไฟที่ไปปิกนิก camping มา ก็เลยเอาโคมไฟมา จริงๆก็ match กับเพลง แล้วก็กระแสตอบรับจากเพื่อนๆในโซเชียลทุกคนก็ดีมากๆเลยทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นกำลังใจอะให้ศิลปินมีหลายคนทักมาถามเยอะมากว่าไนท์ขายไหมไนท์ขายไหมไนท์จะบอกว่าทุกรูปขายนะคะ แต่ว่าคือไนท์ขอเวลาทำผลงานแป๊บหนึ่งแล้วคือเดี๋ยววันที่ไนท์จะขายรูปเนี่ยคือเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวไนท์แจ้งอีกที คือเราก็ไม่อยากเป็นศิลปินไส้แห้งทุกคนเข้าใจปะเราก็อยากขายทุกรูปที่เราวาด เออ แต่คือการขายของเราคือเราก็คิดก่อนว่ากิมมิคที่เราจะขายเนี่ย เราจะทำยังไงออกมา คือไนท์ค่อนข้างลง detail ทุกเรื่องนะคะ ก็อยากให้งานทุกชิ้นมันออกมาดี แล้วก็คนที่ได้รับไปเนี่ยเขารู้สึก happy ที่ ประทับใจอะ first impression จากทุกคนอ่ะฝากรูปนี้ไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลงานชิ้นต่อๆไปของไนท์เป็นอะไร แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะว่าใครเนี่ยรู้ว่าผลงานชิ้นที่สองโนสองของไนท์ชื่อผลงานว่าอะไร แล้วก็เป็นรูปอะไรนะคะ พิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษนะคะรางวัลพิเศษรอหน่อยนะ เดี๋ยวจะไนท์จะมีรางวัลพิเศษให้สำหรับคนที่ทายถูกคนแรกคอมเมนต์คนแรกใน YouTube นะคะคอมเมนต์คนแรกนะก็วันนี้ก็ไนท์ก็มีประมาณนี้นะ ก็คือมาบอกถึงเรื่องราวการวาดรูปนะ คือไนท์จะบอกว่าสำหรับทุกคนที่เป็นเด็กนะคะ แล้วก็รู้สึกตัวเองชอบทางด้านเนี้ยไนท์จะบอกว่ายุคนี้คือมันเป็นยุคที่แบบโคตรอิสระเออมันเป็นยุคที่แบบ freedom life อะเออมันเหมือนยุคที่ทุกคนสามารถเอา special talent ของตัวเอง ออกมาประกอบอาชีพได้ทุกคนแล้วแล้วคือทุกคนสามารถมาเป็นแบบฮีโร่ของตัวเองได้ ก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่มีความฝันในการจะเป็นศิลปิน artist หรืออะไรนะคะ ก็เริ่มทำได้เลย คือไนท์มองว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องเก่งที่สุด ดังที่สุด รวยที่สุด ในเชื่อว่าการที่เราทำสิ่งที่เรารักอะมันแค่ใจเรา happy อะมันมันจบแล้ว แล้วการที่มีคนเข้ามา support เราอะมันจะเป็นเหมือนความสุขเพิ่มอะนะคะก็พอในได้กำลังใจจากทุกคนมาเยอะๆเงี้ยนายอยากให้กำลังใจทุกคนกลับไปนายจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แรงบันดาลใจแล้วคือไนขอบคุณทุกคนมากๆที่คอมเมนต์มาแล้วบางคอมเมนต์คือฮิวไนดีมากฮิวใจไนดีมากแล้วก็บางคอมเมนต์คือมาคอมเมนต์ว่าเห็นน้องวาดแล้วคือพี่อยากลุกขึ้นมาวาดเลย เห็นพี่ว่าหนูอยากลุกขึ้นมาวาดเลย มันทำให้เรารู้สึกเราเป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจของคนอีกหลายคนนะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะ ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็ ฝาก artwork ทุกชิ้นของไนด้วย เพราะว่าวันหนึ่งไนคิดว่ามันคงมีวันดีๆสำหรับไนนะคะ ก็จะตั้งใจทำผลงาน artwork ออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าไนคิดว่ามันสนุกอะ่ะ แล้วก็ตอนนี้ไนกำลังซุ่มทำซุ่มศึกษาเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะคะ ใครนะคะที่ เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะคะ ก็อนาคตถ้าไนมี character อะไรออกมา ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากไปมิ้นงานไนด้วย ตอนนี้กำลังทำอยู่เสียงแห้งแล้วอะทุกคน ฝาก artwork ไว้ด้วยนะคะ